สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านด้วยนะกลับมาพบกันอีกครั้งเนาะกับต้นเกมเล่นเกมวันนี้ก็ อยากจะมาแชร์ทีมนะครับ ทีมในการ ลงห้วงอเวจีนะของโกเลมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทีมสำหรับมอนที่คิดว่าหาได้ง่ายๆนะครับ เป็นทีมที่ค่อนข้าง ผมตีไปให้สัก 99% แล้วนะผมลงมาประมาณ พอสมควรแล้ว มี fail บ้างนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ fail หนักมากอะไร ครับก็เอาไว้สำหรับทำ quest ก่อนเนาะ เพราะมันจะต้องมี quest ลงดันเนี่ย100 ครั้งนะครับ ก็จริงๆทีมนี้มันจะ fail หรือไม่ fail มันขึ้นอยู่กับ Cowgirl มัน EX เยอะหรือเปล่านะครับ ถ้า Cowgirl มัน EX เยอะมันก็จะโดนบอสสวนเยอะนะครับ หลังจากที่มีการอัปเดต patch Reloaded มาเนาะก็มีดัน ตัวนี้เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าทีมผมเป็นยังไงบ้างเวลาเป็นยังไงนะเวลามันอยู่ประมาณ2นาทีเนาะ ทีมนี้ผมก็ ดูจากในอันดับนี่แหละแล้วก็มาทำให้เพื่อนๆดูนะพยายามทำ rune ทำอะไรก็ เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองทำทีมแล้วก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้นะ มาที่ dungeon แล้วก็เลือกที่ป้อมยักษ์นะครับแล้วก็กดข้อมูลกลยุทธ์นะครับ แล้วความคิดเห็นของผู้เล่นนะเขาก็จะมีคนแชร์ทีมเยอะแยะนะ อันนี้ผมก็เอาทีมมาแชร์เหมือนกัน ก็ดูจากตัวนี้แหละแล้วผมก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะ เนี่ยใครมีทีมไหนเขาก็จะเอามาอวดๆกันเนาะเราก็ดูตามนะครับแล้วก็ปรับประยุกต์ rune ตามเขานะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเวลานะครับเวลาที่ผมกำลังใช้ฟาร์มอยู่นะครับ ก็มีมอนตายบ้างนะครับมอนตาย เนี่ย เวลาโยนมัน2นาทีกว่าๆนะครับ ซึ่งถือว่าใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ เวลาค่อนข้างนานใน2นาทีกับ rate ที่ drop มานะครับ rate ที่ drop มาก็ ผมว่า ค่อนข้างลำบากนะครับแล้วอีกสำคัญก็คือ mana ที่ใช้ในการบวก rune มากขึ้นด้วยนะตอนนี้เดี๋ยวผมคิดว่าเราคงจะได้เห็น speed ทีมในไวๆนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะภายในอาทิตย์หน้านะน่าจะมี speed ทีมโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดู rune กันแต่ละตัวนะครับว่า rune แต่ละตัวผมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ การทำงานของทีมนี้นะ Cowgirl นะครับอีฟิต stun ไม่ก็ลดเกรดเนาะอีฟิตมืด ก็จำเป็นแล้วนะสำหรับอีฟิตมืดก็จะคอยล้างเกาะแตกด้วยนะ คิดว่าค่อนข้างก็น่าจะต้องทำนะครับไม่มีทางเลือก มันก็ลงหอได้นะครับลงหอฟาร์มมังกรฟาร์มโกเลมได้นะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับก็เป็นมอนค่อนข้างดี มีการ buff มาแล้วก่อนหน้านี้นะครับให้ดีมากขึ้น น่าใช้มากขึ้น ทีนี้ก็จะมีพิกซี่ลมเลยนะพิกซี่ลมจริงๆก็ awake ได้ก็ดีไม่ awake ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ awake เถอะนะครับ อันนี้ก็ไว้สำหรับผู้เล่นค่อนไปทางแบบกลางๆแบบปั้นทีมได้ครบหมดแล้วนะครับ ค่อยมาทำทีมนี้ ใครที่ไม่ไหวก็ไป normal ก่อนก็ได้นะไปเล่น normal ก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้อง มาเล่นที่ hard นะอันนี้เป็นโหมด hard นะครับ เนี่ยพอมันมีโล่แล้วมันค่อนข้างโอเคนะ แต่ถ้าเกาะแตกแล้วไม่มีโล่นี่ก็ไปหวัดนะครับ ขึ้นอยู่กับคาวเกิร์ลด้วยนะครับ บับโล่ อันนี้อันตรายแล้วนะต้องบอกว่าอันตรายเลย แต่ก็ไหวอยู่ครับมันยังไหว เดี๋ยวเรามาดู rune กันนะครับว่า rune แต่ละตัวเป็นยังไง drop rune ฟ้าฟาร์ม2นาที drop rune ฟ้าไม่ค่อยคุ้มนะผมว่า เวลาดีที่สุดก็อยู่ประมาณ2นาทีเวลาโดยเฉลี่ยก็2นาที16วินะครับ มาดูฟินิกนะครับฟินิกผม skill ไม่เต็มนะแฟกไม่ได้ใส่ด้วยนะครับ ก็ช่อง2เป็น speed นะครับช่อง3ช่อง4เป็น crit dam นะครับช่อง6เป็น HP นะครับมีเลือดนะครับจริงๆ ผมอยากให้เลือดมันถึงสัก 20,000 เนาะมันจะได้ยืนได้ทนๆนะครับ speed ก็เท่าที่ไหวนะครับ crit rate crit dam แม่นต้องมีนะแม่นต้องมีเพราะว่ามันต้องใช้แช่นะครับ มันต้องใช้แช่เอ้ยขอโทษทีนะมันต้องใช้แช่ด้วยนะครับเพราะติด crit เขาถึงจะแช่นะ ก็ต้องมีด้วยเนาะ ก็ลองดูอันนี้เขาตีแรงตามเลือดนะครับ สัดส่วนเลือดของศัตรู skill เต็มได้ก็ดีเนาะจะได้วน turn ได้ไวๆของผมมัน skill ไม่เต็มมันก็วน turn ได้ไม่ทันนะครับ อาจจะมีตายไปบ้างนะครับถ้า skill เต็มผมคิดว่าเพิ่ม damage ขึ้นไป แล้วก็ วน turn ได้ไวขึ้นก็น่าจะไม่ fail แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น rune เนาะ2 speed crit dam นะครับ HP crit dam ก็ทำให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ เลือดก็นี่แหละประมาณ 15,000 ผมอยากใส่แฟกอยู่นะแต่ผมไม่มีแฟก ลองดูว่ามีแฟก มีอยู่นะก็ใส่แฟกไป แฟกก็อัปเดตมาใหม่เนาะไม่ต้องตีบวก ต่อมาก็เป็นอีฟิตนะครับ อีฟิตก็เป็นเลือดนะครับเป็นเลือดแบบแม่นนะ ATK นะอันนี้ใส่เป็น crit dam ก็ได้นะถ้าเพื่อนๆมี crit dam ก็ใส่ crit dam ทำ speed สูงหน่อยนะครับ Turn order จะเป็นพิกซี่ก่อนนะครับเป็นพิกซี่ลมพิกซี่ลม คาเกอร์ อีฟิตจะอีฟิตให้อีฟิต แล้วก็ น้องฟินิกนะครับแล้วก็ แมวนะครับ พิกซี่ใส่เป็น rune swift นะครับ swift ไวๆเลย ให้มันน็อก turn ได้นะครับ มันจะได้กางโล่ได้บ่อยๆนะครับ ถัดมาก็เป็นคาวเกิร์ลนะครับเดี๋ยวดูพิกซี่ก่อนเนาะ2 4 6เป็นอะไร2 speed นะครับ HP นะครับกับ rune ผสมอะไรก็ได้นะ ผมทำ speed เยอะๆไว้ก่อนนะครับ ถัดมาคาวเกิร์ลเป็น EX นะผมใส่เป็น EX ผมว่าจะลองใส่เป็นไฟอยู่ ไฟเลือดเยอะๆนะ เดี๋ยว นี่ครับ ไม่มีแม่นนะครับมีเลือดมีแม่นพวกนี้ ก็ต้องไปเกาะแตกเขาเนาะ speed ไปแมวทำ damage อย่างเดียวนะครับ แมวนี่ผมใส่เป็น rune ม่วงนะครับ ก็คือผมได้ cri dam 2 3 5นะเพราะว่าผมไม่ได้สนใจ cri rate อยู่แล้วนะครับ แมวไม่ต้องมี cri rate เยอะอยู่แล้วนะก็ใส่เป็น cri dam ล้วนๆไปเลยครับ ทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะ2 ATK cri dam ATK นะครับ เลือดให้มันได้สัก10,000นะมันจะได้ยืนทนมา artifact โอ้ artifact ยังไม่ตีหมดนะ ถัดกล่าวนะ โอเค นี่ก็จะเป็น artifact จริงๆใส่ cri dam skill 3นะ cri dam skill 2เลย ดูได้มีไหม cri dam skill 2ใส่เข้าไป ก็ประมาณนี้นะแล้วก็ไปดูกันนะครับ ดูการเล่นกันจริงๆก็เปิดให้ดูกันหน้านี้แล้วนะ เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆคุยกันหน่อยเนาะสำหรับ Reloaded ประทับใจไหม ก็ผมว่าน่าจะต้องมีปรับปรุงอีกพอสมควรเลยเนาะสำหรับ Reloaded ดูแบบเราคาดหวังไว้เยอะแล้วมันไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่สำหรับตัวอัปเดตที่เข้ามาใหม่ มาดูก็ค่อนข้างแบบ เรื่อง up skill มอนเอ้ย up level มอน awake มอนแล้วมันก็ อีโวมอนพวกนี้มันก็ค่อนข้างลำบาก มันดีขึ้นนะผมว่ามันดีขึ้นแต่เพียงแต่ว่าเรื่องของทรัพยากรที่ใช้มากขึ้นเนี่ยมันน่าจะต้องมีการปรับปรุงหน่อย เพราะว่าอย่างของผมนะมันก็แบบ มอนผมหมดคลังเลย แต่มันถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็สะดวกขึ้นนะมันก็ง่ายขึ้น มันทำได้ง่ายขึ้นแต่ประเด็นคือทรัพยากรอย่างเรื่องบวก rune นะ ผมว่าเรื่อง mana บวก rune บวก9 rune เนี่ยผมว่าน่าจะต้องมีปรับอีกนะ มันดูโหดร้ายเกินไปนะ จะตี rune บวก9เนี่ยมันคือ เท่าไหร่นะแสนกว่าใช่ปะ เราฟาร์ม1รอบนะครับ10 1กดฟาร์ม10ครั้งเนี่ย เราได้ mana กลับมาประมาณแสนกว่าแต่เราตีบวก rune 1เม็ด บวก9เนี่ยก็ประมาณแสนกว่ามันกลายเป็นว่ามันไม่ได้กำไรเลยมันจะไม่เหลือ mana ทำอะไรเลย ผมว่ามันโหดร้ายเกินไป อาจจะต้องปรับหน่อยในมุมมองผม นี่ก็ลดเกรดไปนะครับยิง แต่ถ้าฟีนิกซ์มันมีเลือดได้สัก20,000มันก็จะน่าจะทนได้นานขึ้น อันนี้มันต้องมีโล่นะครับ50,000 กว่าดัน อีฟิตก็ทำการล้าง buff นะ ล้าง buff แดง ล้าง buff แดงเพิ่มเลือดเร่งเกรดนะครับค่อนข้างโอเคเลย ทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ค่อนข้างโอเคนะผมว่าผมค่อนข้างประทับใจสำหรับทีมนี้ผมก็ลองมาก็หลายทีมพอสมควรนะทีมนี้ก็ถือว่าโอเค เบื้องต้นก็ฟาร์มไม่ครบ100 รอบนะทำ quest ก็มีค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยว คลิปต่อไปนะก็คงจะทำเป็นของฝั่งมังกรบ้างนะว่านี่อันนี้ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะเป็นกิจกรรมฟาร์มนะครับเนี่ย เพื่อนๆต้องฟาร์มครบ100 รอบนะ ฟาร์มทิ้งไว้ก็ได้ นะครับ ใครขยันฟาร์มก็ฟาร์มทิ้งไว้ของผมก็คงฟาร์มทิ้งไว้เสร็จแล้วก็คงลืมไปเลยนะก็คงกลับไปฟาร์มอย่างอื่นนะ เพราะว่า rate drop มันค่อนข้างแย่นะ นี่ก็ฟาร์มไม่ครบทิ้งไว้นะได้5,000 500 500 500 สองฝั่งนี้ก็5,000นะ สองฝั่งวันที่28กรกฎาคมก็น่าจะได้สกอร์5ดาวแต่นะครับ อีกหนึ่งใบ เสียงไม่ค่อยดี <coughs> ก็เดี๋ยวให้ดูอีกรอบแล้วเดี๋ยวพอแล้วเนาะ เนี่ยถ้า Cowgirl มันไป EX ห้องบอสเยอะขนาดนี้มันมีโอกาส fail นะมันต้องเสี่ยงดวงนิดนึงเรื่องของ Cowgirl มัน EX นะ โดยภาพรวมหลายๆอย่างผมว่ามันก็น้องก็ค่อนข้างโอเคนะ สำหรับ Reloaded นะครับ ฟังก์ชันโอเคแต่จะติดเรื่องของทรัพยากรที่ใช้มากเกินไป ทรัพยากรที่ใช้เยอะจริงๆ ตอนนี้คละมอนในคลังก็คือเกลี้ยง ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร ก็ค่อยๆตีไปนะยังหาทีม speed นะผมใช้ทีมโจ๊กแล้วมัน fail นะครับ ผมก็เลยไม่ใช้ บัฟโล่นะครับเกาะแตก กระโดดนะครับ ยิงไป60,000 20,000นะ โดนทุบไปหนึ่งที แล้วเกาะแตก ลดเกรดไป ยิงไป ลดเกรดอีกนะ โดนทุบอีกหนึ่งทีนะครับ บัฟเริ่มเยอะนะ แมวตายแล้วเนี่ย เอาแมวไม่ตาย พยายามมาเป็นธาตุลมนะครับเพื่อนๆ เอามอนธาตุลมมาลองตีดู แรงดีนะแรงดีนะ ทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะ mechanic ของทีมก็ทีมเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ก็เพื่อนๆก็ลองดู ตอนนี้ก็ลองใช้ดูลองปรับกันดูนะ สำหรับเพื่อนๆมีทีมไหนก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้นะเดี๋ยวผมเอาไปลองเล่นดูบ้าง เผื่อมันจะไวกว่านี้นะตอนนี้ก็หาทีม safe เล่นอย่างเดียว ยังไม่ได้หาทีมที่เป็นทีม ศาสตร์ทีมอะไรทีม speed นะครับ แต่ก็ยังคิดอยู่นะว่ามันคุ้มจริงหรือเปล่านะครับสำหรับการฟาร์มดันนี้ แต่คิดว่าดันที่ยากขึ้นมันควรจะคุ้มนะ คิดแบบนั้นนะ ก็เดี๋ยวผมลองฟาร์มดูสัก100 รอบนะครับ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะใต้คลิปว่าอะไรยังไง ครับสำหรับอันนี้คลิปนี้อัดอยู่ที่ต่างจังหวัดเนาะหน้าจออาจจะแปลกๆนิดนึง นะครับเป็นหน้าจอ iPad ครับมันเล็กนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากที่รับชมนะครับ ติดขัดยังไงต้องการให้ช่วยเหลือยังไงก็ inbox มาได้ที่ Fan page นะต้วมเตี้ยมเล่นเกม ตอนนี้ก็มีคิวดู3หัวฟรี ฟรีหมดนะค่าใช้จ่ายไม่มีนะครับสำหรับการให้ดูทีมให้นะครับ อยากให้ช่วยทำทีมให้อะไรให้ก็ inbox มาได้เลย สวัสดีครับ